สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ แล้วก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางลาวสามัคคีสามัคคี วี ไอ พี แล้วก็ลาว วี ไอ พี นะครับแนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ ตัวเลขที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ก็มาดูผลของวันที่ สิบห้า กันก่อนนะครับสำหรับลาวสามัคคีผลออก สามสามเจ็ดสองสาม นะครับ สามสามเจ็ด สองสาม ก็เน้นในปิดตัวเนาะนะครับ เข้าสองวิ่งลูดนะครับ ตัวที่ผมไม่ได้เน้นเนาะ เลขเน้น <coughs> เลขตัวที่ผมเน้นนะครับ ก็ไม่เข้าเลขหนึ่งก็ระวังเลขเจ็ดนะครับ เลขหนึ่งระวังเลขเจ็ดก็เข้าตัวแทนเขานะครับ คือเลขเจ็ด นะครับ พอเข้าที่สองก็มีสองหกนะครับสองหกสองเก้าเจาะให้ แล้วก็สองสาม ก็ถือว่าแนวทางเขาวิ่งรูดอย่างเดียวเนาะนะครับ ส่วนสองก็ไปไม่ถึงนะครับ ได้แค่สองหกสองเก้านะครับ ก็ข้าม อยู่ระหว่างกลางเลยนะครับ ผมข้ามไปเก้าเลยนะครับ ครับต่อที่สามัคคี วี ไอ พี นะครับ สามัคคี วี ไอ พี ผลออก สี่เจ็ดสี่หกสี่ นะครับ สี่เจ็ดสี่ หกสี่ ก็เข้าที่สี่วิ่งโลดนะครับ ก็จอไอสี่สองสี่สามนะครับ ไปเอาหลักร้อยมาเลยนะครับ ก็เน้นให้ที่สี่ เจ็ดสี่สามนะครับ แต่ว่าใครนำไปตัดเป็นก็เข้าเนาะ แต่ว่า <coughs> ตัวที่เจาะให้เจาะให้สี่สองกับสี่สามก็ไม่เข้านะครับ ส่วนสี่เข้าวิ่งลูดนะครับ ใครนำสี่ไปวิ่งไปลูดตัวเน้นนะครับ ก็เข้าเต็มๆเนาะเลขสี่ ก็ตัวนี้มันมาเข้าเจ็ดสี่เอาหลักร้อยไปเข้านะครับ ไม่เข้าข้างหน้าเนาะ ครับต่อที่เรา วี ไอ พี นะครับ เรา วี ไอ พี ผลออก เก้าสามศูนย์หกเก้า ครับ เก้าสามศูนย์หกเก้า ก็เหมือนกันครับตัวนี้ ให้ที่ เน้นในที่เลขสามนะครับ เข้าสามวิ่งโลดนะครับ เจาะสามหนึ่งสามสองก็มาสามศูนย์ ส่วนสามตัวก็เก้าสามหนึ่งนะครับ ออกเก้าสามศูนย์ก็ผิดไปแต่ตัวเดียวเนาะนะครับ มันหนีไปหนึ่งแต้ม หนี หนีเลขหนึ่งเลขสองไปศูนย์เลยนะครับ ไม่หนีลง ถือว่าเขาวิ่งโลดทั้งหมดนะครับสำหรับแนวทางนะครับวันนี้ ก็ถือว่า ตัวเจาะเจาะไม่ค่อยไม่เข้าเนาะนะครับ มาจะหลบหน้าหลบหลังขึ้นลง ครับก็มาตามมาต่อวันที่สิบหกนะครับ วันที่ สิบหก เดือนสิบ กับสองพันห้าร้อย หกสิบแปดนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับแนวทางผมก็พูดไปต้นคลิปแล้วนะครับแนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับตัวเลขที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ ครับก็มาตามแนวทางใหม่กันเลยนะครับวันที่สิบหกเดือนสิบนะครับลาวสามัคคี ลาวสามัคคี แล้วก็ สามัคคี วี ไอ พี ครับแล้วก็ ลาว วี ไอ พี นะครับ ก็ตามนี้เนาะนะครับสำหรับแนวทางนะครับ ลาวสามัคคีก็มาตามแนวทางใหม่กันเลยวันที่ สิบหกนะครับวันนี้ชุดวินได้เลขนะครับ สามสี่เก้าศูนย์หนึ่งนะครับสามสี่ เก้าศูนย์หนึ่ง นะครับเลขเด่น ได้เลขสามกับเลขสี่นะครับ ส่วนตัวที่ผมเน้นให้ก็เป็นเลขสามนะครับส่วนเลขสามก็เจาะให้สามชุดวันนี้นะครับ ก็จะเจาะสี่ก็ได้สี่ก็ได้เนาะสามสี่ สามเก้า สามศูนย์ แล้วก็สามหนึ่ง ส่วนสามตัวนะครับจับมาที่เก้า สามหนึ่ง แล้วก็เก้า สี่หนึ่ง นะครับส่วนแนวทางนะครับ เน้นในที่เลขสามหนึ่งนะครับ วันนี้ผมเน้นในจุดเดียวเนาะก็เก้าสามหนึ่ง ส่วนเลขสี่นะครับก็เป็นเลขเด่นอีกตัวนะครับที่ผมจับสามตัวให้นะครับ เน้นในที่เลขสาม ครับต่อที่ สามัคคี วี ไอ พี นะครับสามัคคี วี ไอ พี ชุดวินวันนี้ได้เลข ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ ศูนย์หนึ่งสอง สามสี่นะครับเลขเด่น ได้เลขศูนย์กับเลขหนึ่ง ครับก็เน้นในที่เลขหนึ่งนะครับหนึ่งก็ระวังเลขเจ็ดด้วยนะครับก็จับไปที่ ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสามแล้วก็หนึ่งสี่ นะครับสามตัวก็ ห้าหนึ่งสาม แล้วก็ ห้า ศูนย์ สาม ตัวที่ผมจับมาก็จะเป็นห้าหนึ่งสาม วันนี้มันจะมาทั้งสอง ทั้งสองอันเลยหรือเปล่าระวังเจ็ดเนาะระวังเจ็ด ถ้าไม่หนึ่งสามก็เจ็ดสามแล้วเนาะ ก็ระวังไว้นะครับเพราะเลขหนึ่งบางทีมันชอบ มาตัวแทนเขานะครับ ก็ต่อที่ ลาว วี ไอ พี นะครับลาว วี ไอ พี วันนี้ชุดวินได้เลข หกเจ็ดสามสี่ห้า สามสี่ห้านะครับเลขดิน ได้เลขหกกับเลขเจ็ด นี้ก็เน้นในที่ เน้นในที่เลขหก นะครับเลขหกใครชอบเลขเจ็ดจับที่เลขเจ็ดเนาะนะครับจะเป็นเจ็ดหกเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้านะครับ วันนี้ผมจับไปที่เลขหกก็จะเป็นหกเจ็ด หกสาม หกสี่ หกห้า กับส่วนสามตัวก็ จับไปที่ศูนย์หกห้า แล้วก็ หนึ่ง หกห้า หรือก็จะจับเป็นศูนย์หกห้านะครับ ศูนย์หกห้าหรือว่าศูนย์เจ็ดห้าก็ได้เนาะนะครับคือเลขเด่นอีกตัว นั่นตัวที่ผมเน้นให้ก็คือหกห้า เลขเด่นอีกตัวก็คือเจ็ดห้านะครับอย่างตัวนี้ก็สี่สามนะครับ จับไปสามหนึ่ง ก็ระวังสี่หนึ่ง ส่วนตัวนี้ก็สามหนึ่งก็ระวังศูนย์หนึ่งไอ้ศูนย์สามใช่ไหม ศูนย์สามเนี่ย ส่วนตัวนี้ก็หกห้าเลขเด่นอีกตัวก็เจ็ดห้า ครับ หรือว่าท่านจะจับไล่ทั้งหมดก็ได้นะครับจับไล่ทั้งหมดก็ได้เล่นเจ็ดก็จับที่เจ็ดจับในวินไปเลย กับก็ตามนี้ใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับ กับตอนนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านโชคดีในวันที่ สิบหกเดือนสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โชคดีทุกท่านเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ